ครับน้องคิน วันนี้คินทำอะไรครับ ตอนนี้คินกำลังรอน้ำนะคะ น้ำที่อ่าเป็นสระว่ายน้ำตอนนี้อ่าที่เป็นฉากบ้านหายไป <laughs> ฉากบ้านเอ่อลมออกหมดแล้วค่ะ ตอนนี้คุณแม่กำลังเติมน้ำให้น้องคินอยู่นะคะ
หลังคาบ้านใหม่แล้ว
ใช่หลังคาบ้านนิ่มไปแล้วนะคะ ตอนนี้น้องคินรอน้ำเต็มอยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นน้ำในสระนี้กันใช่ไหมไหนน้องคินเตรียมของเล่นอะไรบ้าง น้องคินมาบอกแม่สิ
รถไฟนาเครื่องบิน
อ๋อรถไถนา
เครื่องบิน
เครื่องบิน
รถถัง
รถถัง
รถก่อสร้าง
รถก่อสร้าง
รถแมคโคร
รถแมคโครทีนี้เราจะเอาของพวกนี้ลงไปในน้ำกันใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ทหารน่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนชุดกันเลยไหม จัดไป มีอะไรมาให้กินด้วย
อันนี้แม่ครับ
โอ้
นี้พี่สาว
โอ้
นี้น้องสาว อันนี้พ่อ
โอ้ครอบครัวเป็ดกับกับ
และก็ตัวนี้
คินน้อย
<laughs> ลอยเลยเดี๋ยวเราเก็บไว้ดีแล้ว ร้อนแสง อ่าปรับได้แล้วนี่ ใช่ไหม
ไปแล้วครับ
มาแล้ว
โอ้ โอ้ อันนี้อะไรแต่ดูขอมามิดูขอเป็ดหน่อยขอเป็ดดูหน่อยสิ นี่ป๊ามีเป็ดให้ด้วย เป็ดกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลองเคยร้องเคยได้ยินเพลงนี้ไหม เขายังสอนอยู่เหรอคุณครูอะ
ทำไม่ได้แล้ว
ร้องได้ปะ อืมอันนี้แมคโครทำอะไรคะแมคโครทำงานเหรอครับ
ทำงานอะไรอะตกน้ำแล้วอะ
โอ
แล้วก็แอบอยู่
้ ไหนไหนแม่เป็ดเหรอคะมีแม่เป็ดด้วย ใช้ได้หลายรอบเลยนะคะเก็บดีๆสระว่ายน้ำยังใช้ได้ไปอีกนานเลยเนาะ หลายรอบอ่ะกินไหนลองนอนดินอนดิสดชื่นไหมนอนสดชื่นไหมไหนนอนดิ นอนดิปอมแปมปอมแปมสิ อืม โอ้โหสุดไหมคินสุดไหมโอ้โหคนจ่อยของแม่ผอมจัดเลยตอนนี้กินข้าวน้อย ไปกินนมนะคะแต่ว่าเขาเขาตัวเล็กเหมือนพ่อเขาไม่ได้ร่างใหญ่เหมือนมุ้ย มุ้ยตัวใหญ่อ้วน อ๋อตอนนี้ทำอะไรครับ
ทหารทำเรืออยู่
อ๋อทหารทหารจมน้ำแล้วครับ
ยังไม่ได้จม
อืม เป็นไงสระว่ายน้ำน้องคินไหนพูดที่สระว่ายน้ำน้องคินดีไหม
ดี
น้องคินชอบไหมชอบครับ โอเคอันนี้น้องคินขอตัวลาไปเล่นน้ำก่อนนะครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ